สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะ มื้อนี้ตามที่สัญญากันไว้เนาะว่ามื้อนี้เฮาสิพามา อัน วังเนาะวังของพระราชินีอลิซาเบธที่สองเนาะ มื้อนี้เฮาก็พามาฮอดหม่องจุด มุ่งหวังที่ว่าเฮาตั้งใจไว้เฮามากับหมู่ค่ะมากับน้องสาวน้องวีนะคะน้องวีสวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ นะวันนี้พามาชมอันนี้หน้าประตูเนาะ นี่ประตูวังมื้อนั้นที่เพิ่นอันนำศพอันพระศพของพระราชินีเพิ่นก็เข้าประตูนี่แหละพี่น้องเนี่ย เข้าประตูเนี่ยประตูหน้าวังเนาะเดี๋ยวเฮาสิเข้าพาพี่น้องก็เบิ่งทางในเนาะ ว่าเป็นจังไดเขาเปิดให้คนเข้าพี่น้องเนี่ยเขาเปิดให้คนเข้าไปได้เนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ว่าเป็นจังไดแน่อันวังเพิ่นก็อยู่ทางหลังภูเขาพี่น้องงามเนาะไปพาพี่น้องไปเบิ่งทางในจ้ะ ตรงนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องอันนี้คือบริเวณวังทั้งหมดเลยเนาะ นี่คือบริเวณวังทั้งหมด ทางนี้ก็จะเป็นประตูอีกประตูหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะย่างเข้าไปทางประตูนี้ สิพาพี่น้องย่างเข้าไปทางประตูนี้อันนี้อีกประตูหนึ่งเนาะ นี่ประตูนี่แหละอีกประตูหนึ่งมันประตูมีหลายด้านพี่น้อง นี่ วังของ พระราชินีอลิซาเบธ ที่สองของอังกฤษเนาะกันว่าเฮากันเรามาอ่านเราก็จะมาจากกันบ่ไปอยู่อันบามาโรเนาะ อีกเนึกมองนึกบอนหนึ่งเฮาก็สิมาเราก็สิมาหมองนี้เนาะ เราก็สิมาหมองนี้ เนาะ มาเบิ่งอันนี้ก่อนอันนี้อ๋อเวลาเพิ่นปิดเพิ่นเปิดเนาะเพิ่นให้ประชาชนก็ไปเบิ่งได้เนาะ นี่แหละ ค่อยๆขึ้นไปทีนึงแหละพี่น้อง ตอนนั้นก็เข้าไปต้องซื้อบัตรนะแต่ตอนนี้นะตอนนี้บ่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะไปเบิ่งพี่น้องบ่ ข้างหลังนั่นก็สิตอนข้างหลังนั่นก็เป็นภูเขานะ ข้างหลังก็เป็นภูเขา อ๋อนี่มองซื้อตั๋วเขาบ่ขายแล้วเขาเปิดให้เขาฟรีเลยเห็นบ่ ดีเห็นไหมเขาปิดนะเขาไม่ขายแล้วนะ เขาให้เข้าฟรี โอเค เข้าไปกันพี่น้องไปวีไปมาทางนี้หนู ไปเบิ่งน้ำค้าพี่น้องนี่คือวังของอันพระราชินีเนาะนี่วังของพระราชินีของอลิซาเบธที่สองเนาะพี่น้องเห็นบ่ นี่คือพระราชวังเนาะ คนก็มาหลายหลายพี่น้องเคยเข้าไปแล้วก็เข้าไปทางในน่ะเนาะคนก็ มาเต็มอยู่ คนก็มา ย่างกันเนาะมาเบิ่ง นี่แหละเขามาย่างกัน พี่น้องทั้งคนเนาะนั่น พี่น้องเห็นบ่ นี่คือความงามของพระราชวังเพิ่นเนาะ บ่ได้เขาบ่ให้เฮาเข้าไปทางในนะอ๋อเข้าไปได้อยู่แต่เขาบ่ได้ซื้อตั๋วเข้าไปเนาะ เขาบ่ได้ซื้อตั๋วเข้าไปก็นี่เขาให้ถ่ายมันได้อยู่ บ่เป็นหยังเขาก็เลยมาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งว่านี่คือพระราชวังของ พระราชินีอลิซาเบธที่สองนะที่ท่านที่ขึ้นแรกที่นั่นน่ะประตูนั่นพี่น้องเห็นบ่นั่นคือประตูนั่นที่เพิ่นเอาศพพระราชินีเข้ามาไว้เนาะนั่นน่ะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ประตูนั่น นี่คือประตูนั่นพี่น้องประตูนั่นที่เพิ่นเอามาไว้เนาะเพิ่นเอา พระราชินีมาไว้คืนหนึ่งหลังจากนั้นเพิ่นก็เอาไปอีก หลังจากนั้นเพิ่นก็เอาเพิ่นอันไปไว้ในอัน พระศพของเพิ่นไปไว้ที่อัน โบสถ์เนาะ พี่น้องเห็นบ่ความงามใหญ่โตมโหฬาร ความงามที่ใหญ่โตมโหฬารพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งนำกัน นี่ล่ะ ตรงข้ามกับวังเพิ่นก็จะเป็นอันนั้นพี่น้องตรงข้ามกับวังเพิ่นก็จะเป็นทำเนียบเนาะ ทำเนียบของอันสกอตแลนด์เนาะทำเนียบรัฐบาลของสกอตแลนด์เนี่ยก็พาพี่น้องมาเบิ่งนั่นแหละพี่น้องนั่นละ ประตูนั่นแหละประตูแรกที่เพิ่นเอาศพอันน่ะเพิ่นมาตั้งคืนหนึ่ง นะหลังจากนั้นเพิ่นก็เลื่อนไปไว้ที่เชิร์ช เซนต์เจล นะพี่น้องนั่นแหละเขาก็เลยพี่น้องมาเห็นนำกันเนี่ยบริเวณนี้เนาะคือคนกันเข้าไปก็ต้องซื้อ มีตั๋วมีหยังทุกอย่างเนาะมีตั๋วมีหยังให้พี่น้องได้เบิ่ง มีตั๋วเข้าไป แต่เขาก็บ่ได้เข้าไปก็มาบริเวณนี้ซื่อๆมาบริเวณวังถ่ายๆพี่น้องได้เบิ่งซื่อๆว่านี่คือพระราชวังอันทั้งพุ่นพี่น้องบ่ทั้งพุ่นคืออันทำเนียบ นั่นน่ะก็นี่คือทำเนียบนะพี่น้องนะ คือทำเนียบรัฐบาลเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งคือนั่นข้างหลังวังก็จะเป็นภูเขานะพี่น้องเนี่ยข้างหลังวังจะเป็นภูเขา เนี่ยวันนั้นที่เขานำพระศพท่านมาตรงนี้ก็มาประตูนี้เนาะประตูนี้เข้าไป หรือเข้าประตูใหญ่ป่ะไม่รู้ประตูใหญ่วีเนาะพี่ว่าเข้าประตูใหญ่เนาะ เข้าประตูใหญ่โน่นอ่ะ นี่แหละอันตรงขามเคลื่อนทำเนียบรัฐบาลพี่น้อง นี่เนี่ยให้พี่น้องมาเบิ่งทำเนียบเพิ่น ค้ำขำทำเนียบเพิ่นคือจังอันเถียงหน้า ห้าง เถียงอันทำเนียบเพิ่นบ่ได้งามคือทำเนียบอันลอนดอนอันลอนดอนเด้พี่น้องทำเนียบอ่ะของอันอังกฤษอันสกอตแลนด์นะ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่คือทำเนียบรัฐบาลของสกอตแลนด์นะคะ เนี่ยเพิ่นจะมีธงชาติของเพิ่นนำธงชาติ EU ธงชาติอันยูเครนเพราะว่าเขาสนับสนุนยูเครนเนาะพี่น้องกันบ่ นี่คือ ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็คือทางนี้ก็คือภูเขาน่ะทำเนียบก็ติดภูเขาเนาะ ติดภูเขา นี่ ติดภูเขาทั้งอันทั้งเนียบทั้งอันวังติดกันมาเลยพี่น้องอันนี้ ตรงนี้ทั้งหมดนี่คือบริเวณวัง นี่ ออกมันเป็นคือบริเวณวังทั้งหมดนี่ เป็นเขตของวังนะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องก็จะได้เห็นเนาะว่า ว่าอยู่จังใดเป็นจังใดพี่น้อง คนเฮาก็ได้เห็นเคยเห็นแต่นำทีวีเนาะเคยเห็นแต่นำทีวีโอ้ยคืองามแท้เฮาอยากให้พี่น้องมาเบิ่งจริงๆของจริงเนาะพี่น้อง นี่ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งของจริงหม่องนี้ ว่าเป็นจังใดเด้อหม่องนี้เขาสิเบิ่งหม่องนี้ก่อนพี่น้องว่าเพิ่นว่าจังใด อ๋ออันนี้อันที่เขา ช้อปปิ้ง Palace Shop อ๋อนี่ของที่ระลึกเนาะ shop อันที่ว่าขายของที่ระลึกของทั้งวังเนาะ ทั้งครอบครัวทั้งวังนี่แหละอีหยังทุกอย่างเพราะว่าเมื่อวานก็ซื้อมาอันนึงแล้วพี่น้องก็ซื้อกระเป๋ามาอันนึงเดี๋ยวก็จะให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่คือ บริเวณอาณาเขตของวังบักกิงแฮมโอ้ย วังของอันไม่ใช่บักกิงแฮมของวังที่สกอตแลนด์เนาะ เมื่อวานที่ว่าไปก็ไปวังของ ที่บามาโรที่เรามักนะอยู่ในหุบเขานะพี่น้องเนี่ยนะ นี่คือวัง ใหญ่โตมโหฬารใหญ่พี่น้องได้เห็นนำกันว่าเป็นยังไงบริเวณนี้พี่น้องก็จะ ผู้ใดเขาก็มาเบิ่งกันเนาะเขาเหมือนตามรอยเนาะตามรอยพระราชินีพี่น้องลมแห้งๆ ตามรอยพระราชินีเนาะ นี่ตรงขามวังก็เป็นทำเนียบแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นทำเนียบเนาะ ทางพุ่นก็จะเป็นภูเขา ภูเขาคนก็ไปย่างขึ้นเต็มทุกคนพี่น้องนะภูเขาน่ะคนก็ไปย่างขึ้นเต็มอยู่ ไปพี่น้องไปเบิ่งทางอื่นต่อเฮามื้อนี้เฮาได้เบิ่งวังเนาะว่างามขนาดใดใหญ่ขนาดไหนวังของอันราชินีเนาะไปพี่น้องไปลมแห้งไปพี่น้องย่างไปเบิ่งทางอันข้างๆทำเนียบเนาะ หน้าทำเนียบก็จะเป็นน้ำพี่น้องเห็นปะ เป็นสระน้ำนะคะ พี่น้องอย่าโดดนะวีอย่าโดดนะ <laughs> อย่าโดดนะ มี คุณสามี มานำสามีผัวอันสามีเจ้าของมานำกัน <laughs> พูดนะพี่น้องภูเขาอันพี่ก็เคยไปขึ้นประจำใช่ปะ
อยากขึ้น
เออ
ไม่ใช่ขึ้นประจำขึ้นอยู่สองครั้ง
ขึ้นสองครั้งนั่นน่ะพี่น้องอันนั้นคือบริเวณวังเนาะ โอ้ยอันนั้นบ่ได้บ่อยพี่น้องได้เบิ่งมองบัสมองอันที่ ราชินีอาบน้ำมันเนาะ ไม่ได้ให้ดู
เข้ามาเดินมาก็ได้
ไม่เป็นไรไปทางนู้นแล้วก็แล้วไป งามพี่น้องอยากให้พี่น้องมาเบิ่ง บริโอ้ยถึงว่ามันเย็นมากมันน้ำมันเนาะวีเนาะ พี่น้องพาพี่น้องยามมาเบิ่งทั้งพี่ สวยงามค่ะ ดูใบใหม่พี่น้องใบใหม่มันเปลี่ยนเมื่อนี้อากาศบ่ค่อยอันนั้นคือจังเมื่อวานอากาศดีดีแต่ก็โอเค แต่ก็โอเคแต่ว่าหิมะบ่ตกก็พอแล้ว ฝนบ่ตกหิมะบ่ตกหนาวก็บ่เป็นหยัง เนี่ยพี่น้องโอ้ยงามหลาย พาพี่น้องยามเบิ่งคนก็ย่างไปคือกันกับเฮากับเขา ไป ก็อยากพาพี่น้องมาเบิ่ง สถานที่บริเวณจังซี่อันนี้ข้างวัง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน ไปพี่น้องขึ้นไป เขาบอกขึ้นทั้งพี่ก็ขึ้นทั้งพี่นำเขาเพราะ หมู่เพิ่นบอกว่าขึ้นมาทั้งพี่เพิ่นเป็นเจ้าของบ้าน <laughs> โอ้ อันนี้ข้างๆทำเนียบนะพี่น้องเนาะอันนี้ข้างๆทำเนียบ ทำเนียบรัฐบาลของ เอดินบะระ เมืองหลวงของสกอตแลนด์ อันสกอตแลนด์บ่ได้เป็นอันเมืองหลวงเด้อจ้า แต่ก่อนน่ะสมัยก่อนน่ะเป็นอันเมืองหลวงที่นี่เพิ่นย้ายมาอยู่เนาะ เพิ่นย้ายมาอยู่เอดินบะระนี่ นั่นคือทำเนียบ โอ้ แต่เรียกว่า this what that one
Welcome to Dynamic Earth.
อ๋อ Dynamic Earth
Like a little museum type thing, or whatever you call it, yeah.
อ๋อ museum อ๋อ Welcome to Dynamic Earth อ๋อ museum อ๋อพี่น้องเบิ่งดู museum เพิ่นพาคนมาเบิ่งคนก็มาเบิ่งหลายเด้อล่ะ เออแปลกดีเนาะขังอยู่หมองกันหมดเลยพี่น้องโมอยู่หมองนี่ล่ะ อยู่หมองอัน วังข้างวังก็เป็นอันนี้ล่ะแล้วก็เป็นอันเนี้ย Dynamic Earth แล้วก็ตรงข้ามวังก็จะเป็นอันทำเนียบเนาะพี่น้อง ข้างหลังวังก็เป็นภูเขา เออพี่น้องไปดูนำกัน เพราะอยากพี่น้องเบิ่งหลายๆเนาะ เพราะว่าเฮาได้มาแล้วเฮาก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่ง สิ่งสวยๆงามๆเนาะ ว่ามันเป็นจังไดแน่ บ้านนี้เมืองนี้ พี่น้องสิได้เห็น เห็นแล้วก็สิ งาม ผู้ใดอยาก นำมากับนำมาเนาะได้มาเห็นนำกันมาดูนำกัน อยากให้พี่น้องเห็นเนาะไป ไปเบิ่งนำกันจ้ะ พ่อใหญ่สะพายกระเป๋าให้เมียกระเป๋ามันลื่น ขึ้นไปเบิ่ง ตามไปดู ว่ามีอีหยังในหัน หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย มักย่างหนาวเลย ไปเบิ่ง อยากพี่น้องมาเบิ่งเลยน่ะ อ๋อ มันเป็นอันพิพิธภัณฑ์เออเขาจำได้แล้วพิพิธภัณฑ์เนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาย่างอัน เอดินบะระพาพี่น้องมาย่างเบิ่งอันวังเนาะ วังของพระราชินีเนาะอลิซาเบธที่2ของ อังกฤษเนาะ ให้พี่น้องได้เห็นนำกันว่า งามใหญ่หลวงใหญ่โตขนาดไหนก็ข้างๆวังก็จะเป็นทำเนียบเนาะ ข้างๆวังก็จะเป็นทำเนียบ ให้พี่น้องได้เห็นว่าทำเนียบแล้วข้างๆนี่ก็จะเป็น อัน พิพิธภัณฑ์เนาะใช่แม่นพิพิธภัณฑ์ นี่นะอันนี้พิพิธภัณฑ์เนาะ พิพิธภัณฑ์ที่ว่ามัน เอิ้นบ่ถึงเนาะ <laughs> ที่ว่าเป็น มีอันเก็บของเก่าอีหยังแน่เนาะที่ว่าประมาณนั้นนะเนาะ นั่นนะอัน ทางหลังนี่ก็จะให้พี่น้องได้เบิ่ง ทางหลังนี่ก็จะเป็น อัน ทำเนียบนะพี่น้องนี่คือทำเนียบจ้ะมองนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งข้างหลังนี่คือทำเนียบจ้ะนี่ ทำเนียบรัฐบาลเนาะ ทำเนียบรัฐบาล อันไกลๆพูดพี่น้องไกลๆพูดก็จะเป็นอัน วัง ก็บ่ได้ไกลดอกพี่น้องที่ว่าเนี่ยพี่น้องอันที่ว่าธงปลิวไสวน่ะนะ ธงปลิวไสวพุ่นพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งจักหน่อย ที่ว่าพี่น้องได้เห็นเนาะ ให้พี่น้องได้เห็น คาสิแม่นอันวังนั่นน่ะ ที่มันธงปลิวแวงๆน่ะพี่น้องเป็นวังเนาะ วังของพระราชินีอลิซาเบธที่2นะ เนี่ยที่ก็ไปถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนั่นแหละอยากให้พี่น้องมาเห็นนำกันผู้ใดมีโอกาสมาก็มาเนาะผู้ใดมีโอกาสมาได้มาเมื่อก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ พี่น้องไปดูนะ พี่น้องไงบ่ต้องพุ่นนะ พุ่น ทั้งพุ่นคือวังจ้ะนั่นน่ะ วังที่เขายางมันนี่จะประมาณ5 นาทีเนาะก็ยางมา ทั้งอันหมอง museum เนาะ museum พาพี่น้องมาเบิ่งหม่องนี้คือกันหม่องนี้ก็เป็น museum นะคะ คนก็มาเบิ่งอยู่คนก็มาเบิ่งหลายพี่น้อง นี่ข้างในเนี่ยเป็น museum ข้างหน้าเขาก็จะเป็นอันทำเนียบ เป็นทุกอย่างได้นี่เลยพี่น้อง ทุกอย่างในตัวบริเวณนี้เนาะ อันนั้นก็จะเป็นรถทัวร์นะพี่น้องกับผู้ใดมากอ่ะจะมีรถทัวร์เที่ยวประจำเมืองนะพี่น้องบ่ รถทัวร์แลนรถอันเนี้ยรถเนี่ยเปิดประทุนเนาะเพิ่นแลนอ้อมเมืองอยู่ให้คนไหนขึ้นไปขี่ข้อยเคยขี่มาแล้วพี่น้องนะ รู้สึกว่าสมัยก่อนจะเป็น6 ปอนด์เนาะต่อคนเนาะ แลนอ้อมเมืองก็ประมาณ200กว่าบาทเนาะประมาณแต่ก่อนน่ะนะ หรือ12 ปอนด์ประจำบ่ได้เนาะ นี่แหละเขาแลนอ้อมเมืองอยู่ เขาสนใจมันได้ว่ามันสวยมันงามมันก็สามารถลงได้แล้วก็เขาสามารถขึ้นมาขึ้นได้เพราะว่า ในตัวใบหนึ่งนะเขาสามารถนั่งได้เบิดมือนะ24 ชั่วโมงนะ สมมุติเราซื้อตอนบ่ายมื้อนี้ มันก็สิไปหมดอันช่วงอันตอนบ่าย มื้ออื่น แล่นได้นั่งได้มื้อหนึ่งพี่น้องนั่นคือทำเนียบนะคะ นั่นคือวังจ้ะนั่นคือวังเนาะ พี่น้องมาบรรยากาศพี่น้องลมแห้งแห้งเสียงลมกันแห้งจังน้อยก็เด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเนาะ โอเคนะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TAN Traveler คนเดินทางเนาะ วันนี้เอามาเบิ่งวังอัน ของพระราชินีอลิซาเบธที่ 2อยู่ เอดินบะระเนาะ เขามีหลายวังนะพี่น้อง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ